ยุคนี้นะคะสุขภาพสำคัญที่สุดค่ะ เรียกได้ว่าการไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐจริงๆนะคะ อย่าง CEO ท่านนี้ค่ะตำแหน่งหน้าที่การงานก็สูงเงินเดือนก็สูง แต่พอเรื่องเจอสุขภาพนะคะ บอกว่าเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ทันทีค่ะ หันไปปลูกผักไฮโดรโปนิกแทนนะคะ ตอนนี้อยากจะให้คนมีสุขภาพดีเหมือนกันค่ะ ก็เปิดร้านอาหารซะเลยนะคะ โอ้โห ตอนนี้นะคะ ถึงขั้นเปิดแฟรนไชส์ให้คนเข้ามาเลือกซื้อผักและก็ทำอาหารได้ด้วยค่ะ จะทำได้ขนาดไหนและก็สุขภาพดีมากน้อยอย่างไรบ้างไปติดตามคุณกิรติผู้หงในพิกัดทำกินกันเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะคุณรมลำพาค่ะที่แปลงผักไฮโดรโปนิกของฟาร์มรักดีแห่งนี้เขามีจุดขายที่ดึงดูดลูกค้าได้ไม่น้อยเลยทีเดียว นั่นก็คือการให้ลูกค้านะคะ มาเลือกผักได้ถึงแปลงเพื่อนำไปประกอบเป็นอาหารค่ะ แม้เรียกว่าได้รับประทานผักแบบสดๆ ใหม่ๆ ปลอดสารพิษ ดีต่อสุขภาพตรงกับเทรนด์ที่ตอนนี้กำลังได้รับความนิยมอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว
ใกล้ช่วงเที่ยงแบบนี้แล้ว ท้องเริ่มร้องจอกจอกกันหรือยังคะ ถ้าเริ่มหิวแล้วแล้วก็ตามพิกัดทำกินมาเลยจ้า เพราะว่าวันนี้จะพามาทานอาหารสุขภาพกันถึงแปลงผักไฮโดรโปนิกส์ของฟาร์มรักดีกันเลยค่ะ ที่นี่เขาปลูกผักหลากหลายชนิด ทั้ง green oak red oak green cos butterhead red cell คะน้า ผักญี่ปุ่น และก็ฟิลเล่ค่ะ โดยมีคุณเจสคนนี้เป็นเจ้าของ ซึ่งเล่าว่าเมื่อก่อนเคยทำงานเป็นถึงระดับผู้บริหารศูนย์การค้าเลยนะคะ แต่ว่าสิ่งที่ได้ก็มีแค่เงินเดือนแต่ละเดือนเท่านั้น เลยอยากมองหางานที่สามารถส่งต่อไปถึงรุ่นลูกหลานได้ ประกอบกับส่วนตัวชอบการทำสวนปลูกต้นไม้ เลยลองศึกษาหาข้อมูลการปลูกผักไฮโดรโปนิกส์ดู จนเกิดเป็นฟาร์มรักดี ที่ต่อยอดมาเป็นร้านอาหารจนทุกวันนี้
คือจุดเริ่มต้นของทุกอย่างนั้นตัวเองเนี่ยเป็นมนุษย์เงินเดือนคนหนึ่ง นะครับ แล้วก็เป็นผู้อำนวยการห้างสรรพสินค้าก็หลายแห่งละทั้งในประเทศและต่างประเทศด้วย แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าถ้าเราประสบความสำเร็จตรงนั้นเนี่ยสิ่งที่เราได้มาก็เป็นเพียงแค่เงินเดือน เราไม่สามารถส่งความ สำเร็จเนี่ยไปให้สู่ลูกหลานเราได้ นะครับจนกระทั่งวันหนึ่งตัวเองเป็นคนตั้งอกตั้งใจทำงานหามรุ่งหามค่ำมาก แล้วก็เข้าโรงพยาบาลเพราะสุขภาพไม่ดี ตัดสินใจว่าหลังจากนั้นคือหันมาดูแลสุขภาพตัวเอง จุดเริ่มต้นโดยการก็คือว่ามาทำฟาร์มผักไฮโดรโปนิกส์ก่อน แล้วก็ในเวลาเดียวกันเราก็เปิดเป็นร้านอาหาร นะครับ เพราะว่าเรามองดูว่าผักของเราขายที่ไหนดี แทนที่เราจะต้องไป ใส่ใจกับความผันผวนของตลาด ตอนนี้ไม่ต้องไปกังวลเรื่องนั้นละ เพราะเราคือลูกค้าตัวเราเอง
ส่วนวิธีการทำตลาดดึงดูดลูกค้าที่ฟาร์มรักดีเขามีหมัดเด็ดนะคะ ไหนๆก็ปลูกผักสดปลอดสาร เพื่อสุขภาพตามเทรนด์ที่ได้รับความนิยมในขณะนี้แล้ว และแปลงผักก็ตั้งอยู่ข้างๆร้านอาหารด้วย ก็เลยให้ลูกค้าลงมาเลือกเก็บผักสดๆถึงแปลงเลย เพื่อนำไปประกอบเป็นอาหารตามออเดอร์ที่ลูกค้าสั่ง ซึ่งมีทั้งอาหารทานเล่น อาหารจานหลัก รวมไปถึงสลัดผักหน้าตาน่ารับประทานแบบนี้ล่ะค่ะ
ทุกธุรกิจเดี๋ยวนี้มันต้องมี story นะครับมันต้องมีเรื่องมีราว ไม่ใช่เป็นร้านอาหารเฉยๆที่คนเดินเข้ามาสั่งแล้วก็กินกลับบ้าน มาที่นี่คือสถานที่ของเรานั้นเป็นสถานที่ท่องเที่ยวการเกษตรด้วยนะครับเป็นการท่องเที่ยวเชิงการเกษตร ซึ่งเด็กๆเยาวชนสามารถที่จะมาดูว่าพืชแต่ละช่วงอายุเติบโตอย่างไร ปลูกอย่างไรนะครับและผักที่ปลอดภัยนั้นหน้าตาเป็นอย่างไร สามารถที่จะสั่งได้เป็นต้นหยิบมาหยิบเองได้เลยเอากลับไปบ้านไปปรุงน้ำสลัดแล้วก็มีจำหน่ายหรืออยากจะทานภายในร้านนะครับแล้วก็ปรุงให้เรียบร้อยเป็นผักสลัดชามใหญ่โตและที่สำคัญที่นี่คนมาทานผักชอบใจมากเพราะเราให้ในปริมาณที่เยอะมากเพราะอะไรเพราะเราไม่ต้องซื้อเราปลูกเองดังนั้นต้นทุนของเราจะต่ำกว่าที่เราไปซื้อเขามา ด้วยเหตุนี้เราจึงสามารถเป็นเหตุเป็นผลให้เราทำการตลาดได้มากขึ้น
นอกจากนี้ที่ฟาร์มรักดียังเปิดให้ผู้ที่สนใจอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเอง แต่ว่ายังไม่มีประสบการณ์ หรือมีความชำนาญในการทำธุรกิจไม่มากนัก สามารถมาซื้อแฟรนไชส์ได้ในราคา 7 ล้านบาทค่ะ ซึ่งคุณเจสจะเป็นผู้ดูแลและก็ train งานต่างๆ ให้แบบครบวงจรเลยทีเดียว อย่างคุณกุลภพนาคสกุล พนักงานบริษัทคนนี้ที่หันมาทำธุรกิจของตัวเอง โดยเลือกซื้อแฟรนไชส์เพราะมองว่าจะช่วยลดความเสี่ยงในการทำธุรกิจได้มากกว่าการเริ่มต้นธุรกิจด้วยตัวเองค่ะ ซึ่งก็ทำให้ฟาร์มรักดี ตอนนี้มีสาขาถึง 2 สาขา นั่นก็คือสาขาแรกที่กรุงเทพนนทบุรี และอีกสาขาที่เกษตรนวมินทร์ค่ะ นอกจากนั้นภายในปีนี้ยังตั้งเป้าว่าจะขยายสาขาให้ได้ถึง 5 สาขาเลยทีเดียว และทั้งหมดนี้ก็คืออาหารที่มีส่วนประกอบของผักไฮโดรโปนิกเป็นส่วนประกอบหลักทุกเมนูเลยนะคะ น่ากินไม่น้อยเลยทีเดียว และสำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะคะ ที่สนใจจะทำธุรกิจ แต่ว่ายังไม่มั่นใจพอที่จะลุยเดี่ยว การหา partner ที่มีประสบการณ์ มีความรู้ความสามารถ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ที่ช่วยให้ธุรกิจนั้นประสบความสำเร็จได้เหมือนกัน สุรเดชพลอยมุกถ่ายภาพ กิรติพุระหงษ์พิกัดทำกิน NOW26 รายงาน
ว่านะคะช่วงนี้คุณกฤตินี่คือผิวพรรณเปล่งปลั่งนะคะแหนน่าจะไปรับประทานผักมาเยอะนะคะแต่อย่างที่เห็นนะคะนี่ก็เป็นแนวคิดในการทำธุรกิจทำรายได้เพิ่มและยังได้สุขภาพดีกลับมาด้วยนะคะยังไงก็ตามใครที่ทำงานเยอะๆแล้วก็สร้างงานสร้างเงินเยอะๆสุดท้ายถ้าเกิดสุขภาพไม่ดีก็เอาเงินไปให้หมอก็ทำให้ไม่มีความสุขค่ะอย่างนี้ค่ะมีความสุขและสุขภาพดีไปด้วยค่ะ